สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้เป็นลมเป็นคลื่นได้ปลา 250 ข่าย มันเป็นลมพี่น้อง เนี่ยพอลมแข็งลมแรงมาแล้ววิ่งเข้าบ้านกันทุกอย่างเลย เข้าบ้านกันบางลำก็ไม่ได้ปลาก็เลยวิ่งเข้าบ้านกันหมดบางลำก็จะวางกันอยู่ เราวางทีเดียว เราจะเข้าบ้านแล้ว ลำก็ไม่ได้ลำก็ได้ เราก็ได้50 100 250 ข่าย ดวงไฟดวงมัน เข้าบ้านแล้วเนาะทางเข้าบ้าน เรามาวางอยู่เนาะ150 กว่าถ่ายก็ไว้ใจแล้วพี่น้องกันหนึ่งแล้ว จะได้กินได้ยากัน เราวาง เราหาปลากันอยู่ ปลา ทางเข้าบ้านแล้ว เป็นลมแต่เมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยไม่รู้ลมอะไร เปลี่ยนลมหนาวมาเปลี่ยนเป็นลมนู้นลมนี้ไม่หยุด แต่ทางเข้าบ้านทางเข้าแพ เรามาแต่ดู หน้าเกาะปัญญีนู่นวันนี้มาไปวางปลาแถวนู้นทางเข้าเกาะปัญญี เขาพิงกันพังงา ทางเข้าบ้าน ทางเข้าแพ ได้ปลาอยู่ไม่ได้เป็นลมพี่น้องเอ้ยลมใหญ่ลมแข็งคลื่นใหญ่ ลมใหญ่คลื่นใหญ่ลมแข็ง เข้าบ้าน
มันเบิกแก๊สมา ถ้าดังเบิกตาม
เข้าแพแล้วพี่น้อง เข้าแพแล้ว ได้ปลาต่างกันไป ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ